ทุกคนดูไอติมรูปนี้ปากจูมากเลยลูก เอาล่ะพี่ซีดเบเกตตอนนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกมกาดิโอโมลิที่รักกันอีกแล้วนะนะ ซึ่งมาทำการอัปเดตใหม่มามากมายเลยแหละมีอาวุธใหม่ด้วยแหละเป็น battle axe สุดโหดเลยที่เราถืออยู่เลยเฮ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผู้ชมมันมี stand ใหม่อะเบเกตเป็น stand ซอมบี้อะดูดีหน้ามันแบบยิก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 น่าจะเดาทางยากน่าดูเลย แล้วตัวผมก็เป็นนี่ด้วยครับเสื้อสีฟ้าเป็นไงแน่จริงก็มาแบ่งครึ่งกูดิ โอเคได้เวลาแล้ว let's go เลยกดเลยจ้า แล้วทำไมมันถึงถือสองอัน โอ้
ระวังนะผมซอมบี้
ยพี่มึงจะใส่เกราะมาทำเหี้ยอะไรวะ
ชุดใหม่ไอสเค
อ้าว
พี่พี่พีพี่พีใช้
โนเล็ก
stand ซอมบี้ไหม
ไอสเคโนเล็ก
ความสามารถของการงูดำเมื่อตีจะมีโอกาส double attack ใจ
อืมกูฟันตัวมึงขาด
อุ้ยเชี่ย
ใคร
เรียบร้อยที่ซา
เข้ามาหา
อ้าวแล้วใครจะตายกันก่อน
เลือดแผล
<laughs> ใครมันจะตาย
ผมละผมคนแรกที่จะไปช่วยผมเท
อื
เอ้
ม
ย
รั่วเรือมันรั่วไปเหมือนกูจะวูบเลยวะ
โอ้ยน้ำตา
มันใกล้ยังวะ
น้ำตาในเลือดต่ำความดันโลหิตตกไม่ไม่ต้องมาซ้ำกูเด้ โอ้
กูยัง
ย
ชิวๆอยู่เลยตอนเนี้ย
เฮ้ยโอ้มันมีอันนี้ด้วยว่ะมันมีเอฟเฟกต์
แต่แพ้ <laughs> ชิวๆอะไร
ไอ้เหี้ยมันมีเอฟเฟกต์ใหม่ด้วยเอฟเฟกต์แบบตาค่อยๆมูไอ้ควาย
ซอมบี้อะไร
ซอมบี้ดำใหญ่
เฮ้ยสวยดีนี่หว่า เฮ้ยเหมือนสแตนมึงแพ้ทางกูเลยว่ะ
โอ้ย แต่สแตน
โอ้
ดูดิ
นี่โคตรต่ำเลย
เห็นปะกูฟันต่ำอ่ะ
ต่ำต่ำเลย
แม่งแล้ว stand battle axe อันใหม่มันอยู่ไหนวะ
มันมันน่าเป็นแค่อาวุธใหม่สแตนน่าจะไม่มีใครทำ
นี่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  battle axe นี่กูจะให้มึงฟันผ่าตรงซี่กูอะขอดาบที่แบบว่ามาตรงๆได้ไหม
เฮ้ยบุมบุม ทางนี้
เออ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 ใจใจเล็กค่อยๆเลยค่อยๆเลยค่อยๆเลยกูกูไม่ฟัน
เออ
ฟัน
เอ้า
แล้วพี่ไปฟันขาทำไมเรา
ฟันบนดิ นี่ไงแล้วฟันไหลเอาให้
เย้ยมันมันมันลงหัวไม่ได้วะอันนี้ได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 ้
แยกหน้ากู แยกหน้ากูแล้ว
เฮ้ยทำไมไม่ฟันได้วะ
เฮ้ย เบลชีด เฮ้ยเยี่ยหวานโหดอ่ะโอ้โห
เกต หมดแรงซะแล้ว
แม่งอยากจะเลียนแบบแต่ได้ไปแค่ไอตัวฮาไอแว่น พี่เลือกฟันดีๆนะฟันผิดหน้ามึงจะเจ็บเองนะนี่คือตัวตนของมึงอยู่ในกูในจริงก็มาปลดปล่อยตัวตนมึงออกไปดิ นี่ไงเล่า
แม่งเอ้ยกูอุตส่าห์ฟันผ่ากลางเป็น
หนีไม่ฟันไปสู้
หนีทำไม
ไอ้เขาเซแล้วพี่พีก็เริ่มเซแล้ว
หลบหลังเรา ให้มันค่อยๆหน้ามืดให้มันค่อยๆให้มันค่อยๆเสียกูโครสในกระแสเลือด
สแตนขา
มันเสียกูโครสไปแล้
ดีเลือดมันไม่ค่อยไหลเยอะ
ว
ไม่ค่อยไหลเยอะเลยพี่ ไหลเป็นน้ำ
เฮ้ยกูเกลียดการเดินหนี
พี่ไหลเป็นเยี่ยว
แม่กูใส่มึงก่อนเล
โอ้ ยไอ้พี่คน
ย ใส่ก่อนเลยโอ้
ไปเก็ตไปเก็ตยาวไปแก
นี่
ไปเก็ตไปแกพี่ฟันมันไปแก
ช่วยเดี๋ยวช่วยโกนให้
ไอ้ควายอย่ามาตีหลังกูนะพี่อะไรวะเฮ้ยและเนี่ยอาวุธอะไรเนี่ยกูไม่เคยเล่นเลยไม้แหลม
เฮ้ยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยไม่แหลม
ไม่แล้วอืม
เฮ้ยมันกลอมแล้วมันจะตีตัวตายนะ
เฮ้ยมันกูว่ามันมัน nerf ดาบใหญ่มาไว้บูมเขาดูคลิปมึงอ่ะ
มันไม่ มันไม่ nerf ไอ้สัตว์
เขาดูคลิปมึงอ่ะ
อุ้ย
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 เฮ้ยไม่ตายว่ะ
เฮ้ยมัน nerf มา
โอ้
โอ้
ขาดเลย
เนี่ยมันมันมันเล่นยากกว่าเดิมบูมพูดจริง
เออใช่ผมผมไอไอไอ
ลองดูดิ
stand stand ใหญ่ๆที่มันทำมากดปุ่มเดียวแล้วตายเลยแบบไม่ไม่ได้ปรับอะไรเลย
เออมันมันมันเล่นยากเว้ย
กูไม่เชื่อหรอกไอ้เหี้ย
เออ ผมว่ามันปรับให้มันหนักขึ้นอะ
อ้าวไม่เชื่อลองไม่เชื่อมึงก็ลอง
พวกมึงก็เล่นเล่นไม่เป็นไอ้สัตว์
ผมรู้สึกมันปรับให้หนักขึ้น
เอาเด
นี่
เห็นป่ะมันยากจริงๆนะ
หนักขึ้นมัน มันปรับให้หนักขึ้นเขายังไม่ rebalance
เออดูคลิปมึงดูคลิปมึง
ไอ้เหี้ยเป็น เอฟ ซี กูเหรอ
เขาปรับให้มันหนักขึ้น
ควายเฮ้ย เรียกกูไม่ได้ตั้งใจดูเลยเหี้ย กูน่าจะใช้เวลาเลือกอาวุธมา
มึงมึงเล่นแบบนี้อีกแล้วไอ้เกตมึงเล่นไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วมึงผ่าเค้กกูดิ
ไหนบอกมึงดาบมันดาบมันหนักขึ้นวะไม่เห็นหนักขึ้น
โอ้
มันหนักขึ้นมันหนักขึ้นจริงๆมันหนักขึ้นจริงๆ
เลย แต่มันจะถึงโลได้ยังไงไม่แก
ผีผ่าหน้ากูดิ
เออ
เลือดเลือดผ่าหน้ากูดิ
ตรงๆเลยพี่ตรงๆเลยแบบตรงกลางเลยพี่
แป๊บนึงนะ เอ้า
เออเออเอาตรงกลางขึ้นบน
ผ่านหน้าได้
ขึ้นขึ้นขึ้นบน
ตอนละพี่ทิ้งดาบลง
เอาเลย
ทิ้งดาบลง
เอาเลยพี่
มันไม่ลงให้อ่ะ
ทิ้งดาบลง
โอ้ โอ้ ไอ้พวกมึงยังสู้อยู่วะใจมึงยังสู้อยู่วะ
กูรอมึงฟันหัวกูไอ้ควายเอ้
มันมันเล่นยากกูมันเล่นยากจริงๆ
ย โอ้ยมึงอยู่ที่เดิมตลอดเวลาเว้ยทำที่เดิมตลอดเวลาทำที่เดิมจากตลอดเวลาเอามึงทำต่อมึงทำต่อเอาให้มันเหมือนเดิมตลอดทุกๆครั้ง
อ่ะเดี๋ยว
เขากะอยู่เขากะอยู่
เอาเลย นิดเดียวอีกทีนึง โอ้ไม่ อีกทีนึง กดกด แม่งไม่จะพลาดเฮียอะไรสามทีวะ
แม่งเออ
เกลียด
ผ่าเค้ก
ไอ้เหี้ยดับบี้กูอะ ทำไมมันมันเจาะง่ายอย่างวะไอ้เหี้ย
ไอ้พวกใหม่ผมกลัวมันมันใกล้แล้ว
มึงเล่นสแตนเหี้ยอะไรวะ
อ๋อแขนขาด
กูไม่เจ็บกูเป็นซอมบี้กูเป็นซอมบี้
เอาสแตนซอมบี้สแตนซอมบี้
โอ้ยกูว่าไม่ต้องทำเหี้ยอะไร ชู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  Silver Chariot ฮู้
ไม่ดาบมือทำไมมือผมเป็นอย่างนี้
ฮู้ ฮู้ฮู้ Silver Chariot เอาเลยไปเก็ต
อืมกูรอผ่าเลยล่ะ กูไม่ต้องสนใจไม่ได้ซ้ำใช่ไหมนั่นน่ะ
พี่
ไอ้เหี้ยแม่งไปแล้ว
พี่ พี่บีอย่าตีซ้ายนะสแตนนั้น
เอาเหรอ
อย่าตีซ้ายนะ
เอากูเจอกูเจอจุดอ่อนแล้ว
แล้วก็ต้องออกหันซ้ายเลยนะ
พี่อย่าตีซ้ายพี่ตีซ้ายพี่ชิบหายเลยสแตน
อ้าว อ้าวแล้วเอาไงบุ๊เฮ้ย
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ย
โอ้
อีกที
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้ว
นี่
โอ้ยครึ่งเลยครึ่ง ไอ้ครึ่งเลย
กูฟันมึงออกไปแล้ว อ้าวกูทำสำเร็จแล้ว
ไอ้ครึ่งหนึ่งเลย
ให้ออกเป็นครึ่งเลยละโลก เฮีย อาวุธยุคกลางในตำนาน
ตำนานอะไร
กูยังไม่ได้อธิบายเรื่องอาวุธกูเลยเฮีย เปลี่ยนสเต
หยุดใช้ดาบนั้นตั้งแต่
ยังไม่เปลี่ยนเลย
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวอยู่ในกูก่อน
ไอ้พวกเฮีย
เจอเมส แม่งเอ้ยแล้วบอกว่าจะใช้ไม่เจอกูใช้เมสนะลองเจอเมสมาดำกูนะ
เฮ้ยเบสบอลดำกระจอกเฮีย
มึงอย่าเดินเลยกันเด็กระแวงไอ้เหี้ย
อืม
เย้ย
จบป่ะพี่
ไอ้ได้รับการพิจารณาบอกว่าสแตนเนี่ยโหดมากเลยแหละ เย้ยเย้ยแว่นเอ้ยมึงอะโดนหั่นไปสิบชิ้นซะ เอาแล้วมาแล้วไง
โกรธ โกรธแล้ว
แล้วเขาโกรธแต่เขาโกรธ
โกรธแล้วเย้ เลย
เฮียอะไร
โอ้
เอาแล้วดาบหายไปไหนดาบกูหายไปไหนอะ
เอ้ยยืนแบบสุภาพบุรุษสุภาพบุรุษสุภาพบุรุษ
ไอ้เฮียนี่โมโหมันเล่นโมโห
เออ
มันเด็กเกรียนแล้ว มันเล่นแบบเด็กเกรียน มันพยายามจะแบ่งซีกไปเกต
มันเป็นได้ยังไงที่กูฆ่าคนกูฆ่าคนเอฟเคไม่ได้เหรอวะ
โอ้
เอาเลยแม่เกตฟันหัวมัน
เอ้ยตายไปข้างเหรอวะ ไปเก็บด้วยบูมันไม่มี
โอ้
ดาบเอาแล้วดาบกูดาบดาบกูดาบกูอยู่ไหน
อาวุธ
ดาบกูอยู่ไหน พี่พี่พี่
เฮ้ย
โอ้ย
มนต์อสูรมนต์อสูร
มันสุดเลย
มนต์อสูรโลหิต กูจะให้เลือดมึงกูเป็นข้าคืน
อะไรแข็งกรอบ
เฮ้ย เก่งเข้าไปดิ
ไอ้เจ้าแม่งหาโมงเลย
กลายเป็นหยินละอย่างแล้วไม่ใช่หยินหยาง
ผ่าโลก
พี่เราเอามันเป็นใบพัด มันไม่แค่ใบพัด
นี่ไงนี่ไง
เขาเล็งเขาเล็งจุดบอดผมนะ
ไอ้เหี้ยโลนเลย
เขาเล็งจุดบอด
บุ้มมึงไม่มีทางสู้กูได้หรอกกูบอกเลย อะไรอ่ะกูไม่ทำอะไรเลย กูไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตบหัวเลย
เหลือแต่ปากพี่บูมพี่มึงเดินมาดูศพกูก่อนพี่เหลือแต่ปากพี่บูม เหลือแต่ริมฝีปาก
โอ๊ะ
นี่จะเข้ามาตายเหรอไปเกิด
โอ้
ไม่ไง
ไอพี่มึงพี่ไอพี่มึงมาตายต้องริมฝีปากมันจูบกูดิ พี่มาจูบกูไอ้ กูเหลือแต่ปาก
ทะลุทะลุไปโดนน้องมึงอะทะลุไปโดนน้องมึงอะ
ไปเก็บเสียตัวพี่ทะลุพร้อมกันกับมันเลย
ไอ้ลุงแทงคนเดียวเลยเออ
มึงไม่
เฮ้ยพวกมึงเอาออกไปดิ
พี่เดี๋ยวผมสักให้เดี๋ยวผมสักให้เดี๋ยวผมสักให้
ไอ้ไอ้เบเกตมันจะสักไอ้เบเกตมัน
มันมันเหลา
มัน
พี่
มันเหลา
พี่ผมสักให้เดี๋ยว
ไอ้เบเกตมันมีท่าสัก
เฮ้ยมันทำยังไงอ่ะทำยังไง
ผมสักผมสักให้
มันมีท่าสักยันไอ้เบเกตมาสักพี่นี่พี่เบเกตสักสักเก้ายอดหลังพี่สักเก้ายอดหลังพี่
พี่ หันหลังให้ผมที
เออเออ โดนสักเก้ายอดพี่หันหลังพี่พี่ปรมาจารย์เบเกตพี่
พี่ ผมสักแค่
สัก
เดี๋ยวพระ
ผมสัก
สัก
เดี๋ยวพระพระอาจารย์เบเกตสักยันเก้ายอด
เฮ้ยไปเก็บมันแลกไปค่อยๆค่อยๆเอออะไร
เขาสัก
ไอ้ควาย สักเก้ายอด โอเคพี่ซีดเบเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ opz TV แล้วกราดิโอโมลีของเราก็เป็นยังไงกันบ้างโอ้โหวันนี้นี่แม่งมันอีกแล้วนะไม่ว่าจะกี่ part ก็มันขนาดนั้นเชียวเออก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปแต่ในคลิปด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย